Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีกับ แฟนคลับนะคะ ทุกท่านเลยที่ชื่นชอบในเกมงู Snake Rivals นะคะ วันนี้พี่จุ๋มก็จะต้อง ไปลบปีกออกแล้วเพราะปีกมันเยอะมาก เอาแบบงูไร้ปีกนะจ๊ะ ไม่ต้องบินแล้ว ไปดูหัวงูเลยค่ะ แล้วก็ไปที่มังกร แล้วก็ไป customize นะจ๊ะ เอาปีกลงมาค่ะ ปีกลงมาค่ะ ลดปีกไปหน่อยนะจ๊ะ แล้วใส่บังเหียนดีไหมเนี่ย นี่ เราคือท่านอาวุโส <laughs> สีเหลือง สีเหลือง สีชมพูไหม โอ้โห จะหวานแหววไปไหมอะ นี่สีส้ม โอ้ ส้มเหลืองเท่กว่านะพี่จุ๋ม แมวฟ้าแล้ว แมวฟ้าแล้วจ้า แป๊บนี่ ไปเลย ทำแล้วค่ะ เลือกแล้วค่ะ แล้วก็ไปเลยจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว งูของเราตกแต่งองค์ทรงเครื่องไปอาบน้ำอาบท่าปะแป้งมาแล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ช่วยกัน Subscribe นะคะ ด้วยความรักและยินดีมากเลยจากช่อง Jume Awesome นะคะ ปลื้มสุดๆ <laughs> ได้แม่เหล็กนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ต้องการไลค์นะคะ พี่จุ๋มต้องการไลค์มากเลยตอนนี้ไลค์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 คือ LIKE นะคะไลค์นะจ๊ะ ไม่ใช่ไลฟ์สดนะจ๊ะ ไลค์ที่แปลว่าชอบอะตัวเอง อ๋อ รถด่วนเอ้ยรถด่วนเอ้ยรถด่วนเอ้ยเฮ้ย ทางตัน มีที่ไหนนะคะทางตัน เอาข้าวไปกินซะแล้ว เราก็ขึ้นมาที่ 1,200 นะจ๊ะ 1,200 เฮ้ย หวานหมูพี่จุ๋มเหรอแหมเอ้ยอย่า เฮ้ยตัวนี้ หวานอยู่คนเดียวได้ไงล่ะจ๊ะ บอกแล้วว่าการกินอย่ามูมามต้องระมัดระวังค่ะ เพราะคุณอาจตายได้ อย่าบอกนะตัวนี้ใส่มงกุฎ โอ้โห มงกุฎค่ะ มงกุฎค่ะ 17,000 ได้ใส่มงกุฎ มีการแหลกด้วย เจ้าขาเอ้ย เจ้าขาเอ้ย โดนยิงค่ะ เจ้าขาเอ้ย อ่านชื่อยากมากเลย ชื่ออะไรตัวเอง ออกเสียงให้ฟังหน่อย โอ้โห ยิง สนุกสนานกันใหญ่เลยเนาะ แม่ ฉันก็รีบลง รีบลงดิ อยากใส่มงกุฎบ้างแล้วโอ้โห หลุดปากหลุดปาก เอ้ย กินก่อนโอ้ยไม่น่าเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แกต้องตายแน่ โฉบเฉี่ยวมาก อ้าวพี่จุ๋ม ชนขอบ โอ้โห ตกใจมากเมื่อกี้ ลืมดูขอบประเดี๋ยวโมจะไหล โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สนุก เต้นมากที่สุดคือ Snake Rivals เกมที่สุดสวยภาพสีสดใส 3D จ้า บ๊ายบาย